ข่าวล่าสุด ปปช.รื้อคดีรัฐบาลปูดองมา หก ปี อยากทำตอนนี้หลังเสนอชัชชาติเป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ เจ็ด มกราคมแหล่งข่าวกล่าวว่าขณะนี้กำลังเป็นที่น่าจับตาการทำงานของปปช.โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง จะถูกจับตามากเป็นพิเศษในช่วงนี้ เนื่องจากเป็นช่วงที่นักการเมืองเตรียมเข้าสู่สนามเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่า กรณีกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ถูกเร่งรีบหยิบยกขึ้นมาพิจารณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีกระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทย เตรียมเสนอชื่อคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย และนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ แกนนำพรรคเพื่อไทย เป็นผู้ถูกเสนอชื่อในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั้น มีรายงานว่าทางปปช.ก็ได้เร่งรีบหยิบยกคดีที่เกี่ยวข้องดังกล่าวขึ้นมาพิจารณา ทั้งที่กรณีกล่าวหานั้นถูกยื่นให้ปปช.ไต่สวนไปตั้งแต่ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา แหล่งข่าวกล่าวว่าสำหรับคดีที่มีชื่อนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ แกนนำพรรคเพื่อไทย ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยนั้น คดีที่หนึ่ง กรณีกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีรวม สามสิบสี่ ราย กรณีอนุมัติและจ่ายเงินเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบ จากการชุมนุมทางการเมือง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยไม่มีอำนาจ และไม่มีกฎหมายรองรับ รายชื่อคณะรัฐมนตรีที่อยู่ในคดี โดยคดีนี้มีรายชื่อคณะรัฐมนตรีทั้งหมด สามสิบสี่ รายได้แก่ หนึ่ง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี สอง นายยงยุทธ วิชัยดิษฐ อดีตรองนายกรัฐมนตรี สาม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อดีตรองนายกรัฐมนตรี สี่ นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นต้น คดีบริหารจัดการน้ำ คดีที่สอง ข้อกล่าวหา นางสาวยิ่งลักษณ์ และคณะรัฐมนตรีรวม สามสิบห้า คน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด โดยเฉพาะการไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสอง และมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสอง ในโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้าง ระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ภายพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อการวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงเงิน สามจุดห้า แสนล้านบาท โดยได้ให้กลุ่มบริษัทเอกชนต่างๆมายื่นข้อเสนอตามแผนงานจำนวน สิบ โมดูล และได้ประกาศผลผู้ชนะในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี ห้าหก และได้นำเรื่องเข้าสู่ความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี ห้าหก ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวถูกยื่นร้องเรียนต่อปปช.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ จากวิศวกร ครู สู่รัฐมนตรีชัชชาติ แกร่งสุดในปฐพีติดดิน นายกหญิงโทรหา ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม หรือที่ใครหลายคนเรียกขานในนาม ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ล่าสุดรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ตกอยู่ในกระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทย เตรียมสนับสนุนให้เขาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของบัญชีรายชื่อ นายกรัฐมนตรี นี่อาจจะเป็นการโยนหินถามทาง วัดเรตติ้ง แย่งชิงความนิยมหรือไม่นั้น ไม่สำคัญ เท่าข่าวดังกล่าว ทำให้คนไทยหลายต่อหลายคนรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ อยากเดินเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งด้วยความหวังอันเต็มอก อยากให้ชายคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี ทางทีมข่าวได้พาไปรู้จักบุรุษผู้นี้ให้มากขึ้น โพลของสื่อหลายแห่งที่สร้างขึ้นในโลกโซเชียล โหวตให้ชัชชาติเป็นนายกรัฐมนตรีทุกสำนัก หรือแม้แต่โพลของพรรคเพื่อไทยที่ทำขึ้นกันเองภายในพรรคยังออกมาว่า หากพรรคชูคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีจะได้สสหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยที่นั่ง แต่ถ้าชูชัชชาติจะได้สสถึงสองร้อยยี่สิบที่นั่ง ก่อนที่ชัชชาติจะมีวันนี้ ในกี่ปีก่อนมีโพลจากสำนักต่างๆ ระบุถึงเขาอย่างน่าเศร้าว่า ชัชชาติเป็นรัฐมนตรีที่ถูกลืม หรือเป็นรัฐมนตรีที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก เพราะเมื่อย้อนกลับไปสมัยยังเป็นพรรคไทยรักไทย ชัชชาติทำงานให้คำปรึกษาแก่กระทรวงคมนาคม มาตั้งแต่สมัยรัฐบาลทักษิณสอง และรัฐบาลสมัครสุนทรเวช โดยที่ไม่มีตำแหน่งใดๆเลย หรือเรียกภาษาบ้านๆว่าปิดทองหลังพระมานานหลายปี เมื่อหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน เขาจึงกลายมาเป็นรัฐมนตรีที่อดีตนายกหญิงไว้ใจที่สุด และยังเอาชนะใจผู้คนในโซเชียลด้วยภาพลักษณ์รัฐมนตรีติดดิน ทั้งชีวิตของใครหลายคนไม่เคยเห็นภาพรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงใหญ่เดินเท้าเปล่าเข้าวัด ถือถุงแกง เสื้อแขนกุด กางเกงขาสั้น ไม่เคยเห็นภาพรัฐมนตรีปั่นจักรยาน วิ่งในสวนลุม โหนรถเมล์ ซ้อนวิน นั่งรถไฟโดยไม่มีผู้ติดตาม ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้อย่างธรรมชาติ ไม่ประดิษฐ์ จึงทำให้เขาเอาชนะใจคนไทยบางส่วนได้อย่างไม่ยากเย็น จนผู้คนขนานนามเขาด้วยความเอ็นดูว่าเขาคือรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี เขาจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนคงไม่ทราบได้ แต่ครั้งหนึ่งเขาเคยกล้าปฏิเสธที่จะรับตำแหน่งกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ที่นายกประยุทธ์คัดสรรและเซ็นเองกับมือ โดยเขาให้เหตุผลว่าแก่นแท้ของกลยุทธ์คือการเลือกว่าอะไรไม่ควรทำ แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาตัวเขาเองจะออกมากล่าวถึงกระแสฟีเวอร์ของเขาอย่างถ่อมตนว่า เขามีชื่อเสียงแค่ในโลกโซเชียล แต่คนต่างจังหวัดไม่ค่อยจะรู้จัก เขาพูดด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เมื่อย้อนกลับไปไล่เรียงตามไทม์ไลน์ชีวิตของชายผู้นี้ หลายคนคงสงสัยว่า จากวิศวกร อาจารย์ประจำวิศวกรรมศาสตร์ จุฬา ชัชชาติเดินทางเข้าสนามการเมืองได้อย่างไร ก็คงต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยที่ชัชชาติใกล้ชิดกับแกนนำพรรคไทยรักไทย มาตั้งแต่สมัยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับพงศักดิ์ รักตพงศ์ไพศาล อดีตรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทย โดยชัชชาติเคยให้สัมภาษณ์ว่า ก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสเข้ามาช่วยงานกระทรวงคมนาคม สมัยท่านพงศักดิ์ รักตพงศ์ไพศาล มาช่วยส่วนของด้านวิชาการเทคนิค แต่ก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะ ส่วนสมัยท่านสันติ พร้อมพัฒน์ อดีตรัฐมนตรีคมนาคม ก็ได้เข้าไปช่วยอ่านเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีว่ามีประเด็นใดบ้างที่ต้องกังวล และมีวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งมากไปกว่า การเข้ามาให้ความช่วยเหลือฝ่ายการเมือง ในเรื่องของวิชาการ และด้านเทคนิคต่างๆ ที่มุมมองนักการเมืองจะเห็นต่างจากนักวิชาการ หลังจากนั้นชัชชาติก็ยังคงทำงานในตำแหน่งนักวิชาการต่อไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาเข้าสู่วังวนของการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชัชชาติเผยถึงเหตุการณ์ที่น้อยคนนักจะได้รู้ ก่อนที่ผมจะเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรี ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นคนโทรมา ผมไม่ได้รู้จักกับท่านโดยตรงหรอก แต่ก็คงมีบางคนบอกกับท่านว่า ผมเคยช่วยงานในกระทรวงนี้มาก่อน หากถามว่ามีใครไปเรียกท่านนายกก็คงมีหลายคนมั้ง เพราะท่านสุกำพล สุวรรณทัศน์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรู้จักกับผม และท่านพงศักดิ์ก็รู้จักกัน และพ่อผมก็เป็นตำรวจ คนในวงการก็คงรู้จักกัน ส่วนระยะเวลาในการตัดสินใจ ผมใช้เวลาไม่นานเลย เพราะว่าอย่างน้อยในชีวิตหนึ่ง สามารถทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองได้ เราก็ควรที่จะต้องทำ แม้ว่าชีวิตบนเส้นทางการเมืองจะดูโลดแล่น แต่หลังบ้านของชัชชาติกลับมีความเห็นตรงกันข้าม ผมต้องบอกเลยนะว่า แม่ผมไม่แฮปปี้กับพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่ ตอนที่แม่ผมรู้ว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีแม่ไม่ยอม แม่ผมร้องไห้เลย แม่บอกว่าอย่าไปเป็นเลย กลัวลูกติดคุก คือเขาเห็นตัวอย่างมาเยอะ อย่างท่านทักษิณ เห็นอะไรแบบนี้ก็เลยกลัว แต่ตอนหลัง feedback กลับมา มันไม่ได้เลวมาก เราก็ไม่ได้มั่ว ไม่ได้ทะเลาะกับใคร แม่ก็คงโอเคระดับหนึ่ง ครั้งหนึ่งเคยมีสื่อถามเขาว่า ชีวิตเปลี่ยนไปหรือไม่หลังเป็นรัฐมนตรี เขาตอบซื่อๆว่า ถ้าถามว่าชีวิตเปลี่ยนไหม ผมว่าเปลี่ยนนะ หน้าที่ต่างกัน เป็นรัฐมนตรีก็มีผลกระทบต่อหลายๆด้านมาก แต่ก็พยายามทำให้เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด เพราะตำแหน่งการเมืองมันชั่วคราว แต่เราก็ยังใช้ชีวิตปกติ รถนำอาจจะมีบ้างในเวลาราชการ แต่ชีวิตก็เหมือนเดิม การพาลูกไปเที่ยว การไปไหนมาไหนก็เหมือนเดิม ตอนเช้าก็ยังไปวิ่งสวนลุมพินีเหมือนเดิม อดีตรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี หรือหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยคนนี้ จะเดินทางสู่นายกรัฐมนตรีผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีได้หรือไม่ อีกไม่นานเกินรอได้รู้พร้อมกันทั้งประเทศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและไทยรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ